ครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่
ดีกว่าขั้วมันสั้น
อ๋อถ้าเรามองอย่างเนี้ยเราคิดว่าต่อต้นเราจะไว้สักกี่ผลกันครับ
ประมาณสามสิบถึงสี่สิบผลครับถ้า
สามสี่สิบผล
ถ้าถ้าเราไว้น้อยทุเรียนสาวมันจะโบ้ลูกใหญ่มากเลยทำให้เป็นที่ไม่ต้องการของตลาดลูกใหญ่เราต้องไว้เยอะไว้ก่อน
เอาละครับเมื่อไว้เยอะอย่างนี้พี่ดาด้าครับในฐานะที่อยู่เคียงข้างพี่ทวีสินแล้วก็มองว่าสิ่งที่เราจะได้รับวันข้างหน้าเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของรายได้ซึ่งทั้งหมดนั้นน่ะก็อยู่ที่มือของเราถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เราจะเก็บไว้พี่ดาด้าในฐานะภรรยาของพี่ทวีสินมั่นใจอย่างไรครับถึงกล้าไว้ถึงสี่สิบผล
ต้นมันสมบูรณ์ใบมันหนาแล้วก็ต้นมันใหญ่เราต้องไว้ให้เยอะก่อนค่ะค่ะ
แล้วมันจะได้ไม่มีโอกาสที่เรียกว่าจะเป็นโบ้เป็นเข้อะไร
ใช่ค่ะภูแตกแบบนั้นนะคะ
ซึ่ง เอาผู้มันจะแตกด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าสี่สิบผลต่อต้นเรามีจำนวนร้อยต้นเนี่ยคาดว่าผลิตผลที่จะได้รับเนี่ยลูกหนึ่งเนี่ยจะได้สักกี่กิโลครับ
เราจะไว้สักสามโลสี่โล
อันนี้เรากำหนดได้
อย่างนี้ ได้ค่ะเราแต่งเราสามารถแต่งได้ทุเรียนค่ะ
แต่งได้เลย
ใช่ค่ะ
มันช่วยเรื่องไหนบ้างครับในสามเกลือที่ไปช่วยเรื่องของการที่ว่าลูกได้น้ำหนักได้ขนาดเนี่ยเขาช่วยตรงไหนบ้าง
มันช่วยได้หลายอย่างนะคะคือว่าสามเกลอมันเป็นอาหารที่ดีมากนะคะหนึ่งมันช่วยให้ต้นแข็งแรงใบใหญ่ใบสวยต้นให้ช่วยให้ไม่มีโรคด้วยนะคะ
อ๋อเหรอ
โรคท็อปค่ะ
ครับ
ส่วนน้อยอ่ะในแปลงของเราไม่มีเลยนะคะเอ่อโรคท็อปน่ะพอต้นมันแข็งแรงแล้วก็ทำให้ออกดอกออกผลได้น้ำหนักดี
รูปทรงทุเรียน
รูปทรงสวยค่ะ
ดังนั้นปีนี้ฟันธงได้ไหมครับว่าผลผลิตจะได้สักกี่ตันครับ
อย่างน้อยก็ต้องได้สิบตันค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่มั่นใจเลย
ครับ
มั่นใจค่ะ
ในฐานะพี่ทวีสินครับใช้มาตั้งแต่สวนที่เราเคยไปทำคลิปร่วมกันมา
ครับ
จนปัจจุบันมามีสวนนะครับทุเรียนห้าปีอย่างนี้นะครับที่ทำความภูมิใจให้กับพี่ทวีสินพี่ทวีสินอยากจะบอกความภูมิใจนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างไรครับว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอสูตรใหม่แล้วความภูมิใจที่ได้รับคืออะไรครับ
ครับความภูมิใจคือว่าใช้แล้วดีจริงๆผมอยากให้สมาชิกหรือว่าเพื่อนๆทุกๆท่านให้ลองเปิดใจใช้ดูครับใช้ดีจริงๆครับของผมใช้มาสี่ปีแล้วดีจริงๆครับ
นั่นคือสิ่งที่พี่ทวีสินย้ำครับส่วนที่พี่ดาด้าอยากจะบอกนะครับในฐานะที่ผู้ที่ดูแลและรักษาผลประโยชน์ของสวนพี่ดาด้าอยากจะบอกอะไรกับพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของต้นทุนนะครับว่าต้นทุนมันเป็นอย่างไรนะครับว่าสิ่งที่ได้รับจากสามเกลอเวอร์แพนครับ
อยากให้ชักชวนนะคะพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านเปิดใจเปิดโอกาสให้เวิร์กเพนนะคะเพราะว่ามันลดต้นทุนลดค่าปุ๋ยค่ายาเราเยอะใช้ตัวเดียวคือจบเรื่องรู้เรื่องด้วยค่ะเพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ของเราน่ะเวลาเราเดินเข้ามาในสวนถ้าแปลงของเราสวยกว่าเพื่อนนะ <laughs> อันนี้ไม่ได้พูดข้างๆเกียรตินะ <laughs> เราจะยิ้มได้ตลอดค่ะทำงานตัดหญ้าใส่ปุ๋ยอะไรเราจะยิ้มเรามีกำลังใจคือว่าของเรามันสวยใช้แล้วเห็นผลจริงดีจริงค่ะ ถึงจะได้บอกต่อส่งต่อให้พี่น้องๆทุกท่าน เปิดใจเปิดโอกาสให้เวิร์กเพนด้วยนะคะ
ครับพี่ทวีสินครับผม ถามพี่ทวีสินตรงๆครับว่า เมื่อก่อนเราต้องใช้อะไรมากมายเลยในการบำรุงต้นทุเรียนเนี่ยพี่น้องเกษตรกรบางทีก็งงๆกับการใช้ผลิตภัณฑ์มากมายในการดูแลบอกเขาอีกสักครั้งนะครับว่ามันใช้ง่ายอย่างไรครับ
ครับ ครับใช้ให้ครับเพื่อละลายน้ำก็ให้ไม่ต้องใช้ผสมหลายหลายตัวครับใช้แบบว่าชุดเดียวนี้ครบนะครับ
แล้วถ้าเราผสมสารที่เป็นพวกกำจัดแมลงศัตรูพืชอะไรต่างๆเนี่ยมันผสมกันได้ดีไหมครับ
ครับ ผสมข้าวกันได้ดีทุกตัวครับส่วนมาก ครับทุกได้ทุกตัว
ตัวเลยนะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นโอกาสที่เรียกว่าเกษตรกร
แต่คน
รุ่นใหม่
ครับ
ใช้แล้วสบายใจเพราะมันใช้ง่ายและก็ลดต้นทุนด้วยนะครับ
ครับ ทุนไปครับ
ครับผมนี่คือสิ่งที่เกษตรกรมีความสุขมีความภาคภูมิใจแต่สิ่งที่ลดทอนความรู้สึกของเกษตรกรก็คือมีผู้ทำเลียนแบบครับทำเหมือนทำคล้ายแต่ไม่ใช่ของแท้สิ่งเหล่านี้ครับก็ถือว่าท่านอย่าได้ทำเลยนะครับเพราะเกษตรกรต้องการความยั่งยืนเมื่อเขามีความยั่งยืนครับก็หมายถึงมูลค่าผลผลิตที่ได้รับทรงคุณภาพทรงคุณค่าอย่างแท้จริงนี่คือความยั่งยืนของเกษตรกรไทย